สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเครื่องโกนหนวดรุ่นใหม่จาก Enchen มาแนะนำนะครับ เป็นรุ่น Mini Shave ออกแบบมาเพื่อให้พกง่าย คล้ายๆไฟแช็กนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ 2 ฟังก์ชันนะ ก็คือโกนหนวด ซึ่งการโกนหนวดในสั้นเป็นพิเศษนะครับ มาพร้อมไดอะแฟรมที่บางๆ ก็คือแผ่นตะข่ายที่บางมากทำให้หนวดของเราสั้นมากๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังตรงนี้จะเอาไว้ trim หรือเอาไว้ตัดจอนเอาไว้โกนหนวด กรณีที่หนวดเรายาวๆ เราต้องใช้ตัวนี้ตัดก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไดอะแฟรมมันบาง มันจะเข้าช่องตรงนี้ไม่ได้ ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อให้ละมุนมากๆนะครับ สังเกตดูตาข่ายนะ ตาข่ายไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆรุ่นก่อนๆที่ผมเคยใช้มา ตัวนี้จะเป็นตาข่ายใหญ่ๆนะ มันจะยังมีตออยู่เยอะพอสมควร ลูบไปมันจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีตออยู่นะ แต่ตัวนี้ทำออกมาได้ดี ตอหายเรียบเลย ผมโกนแล้วผมลองลูบแล้ว โอ้โห เนียนกริบนะครับ สังเกตดูจุดที่มันต่างกันคือตรงนี้ เขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้บางๆ แล้วก็โกนหนวดแล้วไม่เหลือตอนะ ทุกคนเห็นตรงกันว่าโกนได้บางมากๆนะครับ สังเกตดูนะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ส่องทะลุเลย บางสุดๆ แล้วก็หนวดเข้าง่ายด้วยนะครับ นี่นะ จุดเด่นของเขาคือตรงนี้แหละที่บริเวณตรงนี้มันบางมากๆทำให้โกนได้เกลี้ยงเกลานะครับ โกนแห้งนะ ไม่ต้องใส่โฟมนะ ใส่โฟมไม่ได้ โกนแห้งไปเลย ไม่เจ็บละมุนมากๆนะครับ แล้วก็การใช้งานจะมีฟังก์ชันอยู่ 2 ฟังก์ชัน เปิดใช้งานก็คือตรงนี้เลย เขาจะสั่นเป็นใบมีดสั่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ trim ก็คือต้องการที่จะตัดจอหรือตัดหนวดยาวก็คือคุณจะต้องปลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อดันตรงนี้ขึ้นมาคมนะครับ แล้วก็ เปิดเขาจะทำงานพร้อมกัน แต่ว่าการทำงานหลักจะอยู่ข้างล่างนะครับ กรณีทั่วไปก็คือต้องใส่ตรงนี้ไว้ปกตินะ แล้วก็พอจะใช้งานคุณก็เปิดเลย ตอนนี้ใช้ด้านข้างอยู่นะครับ ปิดเขาจะขึ้นมาข้างบน ถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้ไปโกนหนวด หนวดจะเข้าไปแล้วก็นุ่มมากๆ เขาจะตัดไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าตาข่ายตรงนี้มันเล็ก เนี่ยตาข่ายตรงนี้มันเล็กมากๆ รูเล็กๆ มันจะโกนได้เฉพาะหนวดสั้นๆนะครับ สั้นไม่เกิน 2-3 มิลนะ ถ้าเกิดว่าคุณหนวดยาว firm เนี่ย คุณต้องใช้ฝั่งนี้ตัดก่อนตัดหนวดทิ้งนะ เพื่อที่จะให้เข้าช่องนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเครื่องนี้เหมาะสำหรับการใช้งานรายวัน โกนเรื่อยๆ เกลี้ยงเกลามากๆ โกนทุกวันก็นุ่มทุกวันนะครับ ผมลองโกนรู้สึกว่าสิ่งที่ได้หลังจากโกนหนวดไม่มีตอเลย ตอหายเรียบเลย รู้สึกว่าผิวสัมผัสลูบโอ้โหเหมือนถอนน่ะ รู้สึกว่ามันนุ่มมากนะครับ แล้วก็เกลี้ยงเกลามากๆ โดยที่เราไม่แสบไม่เจ็บไม่ระคายเคืองเลยนะครับ ก็ยืนยันว่าตัวนี้ออกแบบมาได้ดีพกง่ายนะครับ พอร์ตชาร์จของเขามาเป็นพอร์ต USB-C นะครับเขาบอกว่าชาร์จประมาณ 8 ชั่วโมงก็คงต้องทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ตามสเปคที่เขาให้มาตรงนี้เป็นคู่มือนะครับ user manual ลักษณะการใช้งานและส่วนประกอบก็คือตามนี้มีฝาปิดตรงนี้เป็น shave foil นะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นตาข่ายนั่นเอง แล้วก็ใบมีดอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ตรงนี้เอาไว้ trim นะครับ trim ก็คือเอาไว้ตัดขอบ เอาไว้ตัดหนวดยาวนั่นเองนะครับ แล้วก็แปรงปัดสายชาร์จ รวมถึงพอร์ตชาร์จ เขาให้สายชาร์จมาด้วยเป็น USB-C จริงๆ ใช้สายชาร์จมือถือทั่วไปก็ได้ แล้วก็จะมีแปรงปัดเอาไว้ปัดด้านใน กรณีที่คุณถอดตรงนี้ออกมา คุณก็ปัดนิดนึงนะครับ ซึ่งปกติข้างในก็จะมีเศษหนวดเศษผมอยู่ข้างในก็ใช้แปรงปัดนิดนึง ตัวนี้เขาออกแบบมาให้นุ่มๆนะ ตรงเนี้ยกดลงได้นะครับ บางมากๆ ผมจะลองกดให้ดูเนี่ย บางมาก กดแล้วยุบๆเลยนะครับทำออกมาได้ดี ผมรู้สึกชอบการออกแบบของตัวนี้มากๆเลย รู้สึกว่าเหมาะกับการใช้งานการพกพา ทรงไฟแช็กมันบางๆนะครับ ทรงไฟแช็กโบราณซิปโป้มันเท่ดีแล้วมันก็เหมาะสำหรับพกพาง่ายเนี่ยครับ แค่นี้เอง สะอาดเกลี้ยงเกลาทุกที่พร้อมใช้งานเสมอนะครับ พกใส่กระเป๋าทำงานกระเป๋าเดินทางก็ได้สะดวกดี ตัวนี้เป็นรุ่น MS003 นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้ทนมีพลังสูง แล้วก็สามารถที่จะใช้งานง่าย Compact Foil Shaver ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นตาข่ายเล็กกระทัดรัดและบางเฉียบนะครับ อื่นๆ สเปคก็ตามนี้ลองหยุดคลิปดูก็ได้นะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึง Close Shape Perfect Skin Comfort นะครับ สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่าย มีส่วนที่เป็นด้านบน Flexible Foil นะครับ แล้วก็ Pop up ด้านข้างเอาไว้ตัดทิมเล็มอะไรประมาณนี้นะครับ ผมลองใช้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ยืนยันให้ว่าโกนได้เกลี้ยงเกลามากๆ อย่างที่เห็นตอนนี้ไม่มีนะครับ สัมผัสดูคือนุ่มมากๆ ไม่รู้สึกแสบด้วยนะ หลังจากโกนใหม่ๆเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเราถอนนะครับ ไม่รู้สึกว่าระคายเคือง ให้ความรู้สึกว่าเกลี้ยงเกลาและนุ่มมากๆ หลังจากที่ลองทดสอบแล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยนะครับ ประเด็นแรกคือพกง่าย จับถนัดมือ ประเด็นที่ 2 ก็คือมีความสามารถ 2 แบบนะครับ บริเวณด้านบนนี้เกลี้ยงเกลามากๆ สั้นแล้วก็นุ่มด้วยสัมผัสไม่ระคายเคืองนะครับ ปกติแล้วใช้รุ่นอื่นมันจะมีแสบๆเจ็บๆบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถโกนได้เกลี้ยงเกลาสัมผัสนี่นุ่มมากๆ เหมือนไม่มีหนวดเลยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เอาไว้เล็ม ตรงนี้เอาไว้เล็มหนวด หรือว่าเอาไว้เล็มจอเล็มเคราได้หมดเลย ตรงนี้เวลาที่ผมต้องการใช้เนี่ยต้องการใช้แบบนี้เยอะเลยนะครับ บ่อยด้วย แต่รุ่นอื่นมันไม่มีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมาก การใช้งานถือว่าครบถ้วนครับ เหมาะกับการพกพาราคาไม่แพงด้วยนะครับ